สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้ก็ จะพามาชมเงินหายากนะครับ ตัวนี้หายากมากครับผม ตัวนี้เป็นพดด้วง บล็อก5จุดนะครับ เป็นของอยุธยานะครับ นั่นน่าจะเป็นตาดอกไม้นะครับนี่ครับตาบัวนะ ด้านบนจะเป็นตา5จุดนะครับนี่ครับด้านบนจะมี1 2 3 4 5เนาะ นี่ครับ ขาพับของเขาสวยมากครับ ตัวนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงิน น้ำหนักจะไม่ถึง15กรัมนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 14.5 .6 .7 นะครับ ประมาณนี้นะครับอยุธยา ตาเต็มๆนี่สมัยก่อนนี่เล่นหากันอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับ ตัวนี้ก็ตาไม่ได้สวยมากครับ เล่นหากันก็อยู่ประมาณ 8,000 9,000 ถึงหมื่น แต่ว่าเม็ดนี้ก็ปิดไปที่ราวๆไม่ถูกไม่แพงครับผม ไม่ถูกไม่แพงจับต้องได้นะ ไม่ข้ามหมื่นครับถูกๆเนาะ 6,000 7,000 นะครับ ดีๆไม่ถึงไม่ด้วยซ้ำนะครับ เม็ดนี้ก็แบ่งให้พี่สาวไปนะครับ ไปถูกมากครับผมแบ่งไป ก็ได้มาแพงก็เปิดแพงนะครับ ได้มาถูกก็เปิดถูก พดด้วง5จุดเม็ดนี้นะครับ หายากครับผมอันดับต้นๆของเงินอยุธยาเลยนะครับ เล่นหากันสวยๆก็ 4-5 หมื่น นะครับ ประมาณนี้เนาะเอาไม่ชมกัน เม็ดนี้ก็ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอส่งของอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ของหายากมาเยอะนะครับ ของหายากก็ รีบเก็บครับผม มันไม่ได้หาง่ายครับผมต้องรีบเก็บรีบซื้อไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากดูให้จบด้วยนะครับ ช่วงนี้ ใครเข้ามาดูผมถึงจะเหรียญถึงจะขึ้นนะ ถ้าเกิดไม่มีใครดูก็ไม่มีใครเหรียญก็ไม่ขึ้นเลยครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ไปก่อนครับพี่ๆบ๊ายบาย